สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาพบกันต่อนะครับเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับพอดีวันนี้มีลูกค้ามาใช้บริการพร้อมกันหลายท่านนะครับพอดีเราเพิ่งว่างนะครับก็เลยกลับมาพบกันนะครับในเวลาเดิมนะครับหลัง 17 นาฬิกาเป็นต้นไป นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ New Honda CRV G5 ขอบ 17 นะครับลูกค้าหลายท่านมาจากใน YouTube นะครับก็มาเจอผมตัวจริงก็ยังไงก็ขอบพระคุณนะครับที่จำกันได้ทักทายกัน นะครับวันนี้ก็มี 2-3 ท่านนะครับที่ตามมานะครับก็บริการให้เรียบร้อยประทับใจ นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือล้อ New Honda CRV G5 17 นิ้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 17 กว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับ offset อยู่ที่ 45 นะครับถ้าเป็นของ Honda Civic นะครับมันจะคือขอบ 17 กว้าง 7 offset 4 offset 45 อันนี้ 7 นิ้วครึ่ง offset 45 พูดง่ายๆเลย นะครับก็คือถ้าคุณอยากได้ล้อกว้าง 7 นิ้วครึ่ง นะครับ offset เท่าเดิมเพื่อใส่ Civic เอาล้อตัวนี้ไปใส่ แบบนี้เลยนะครับถ้าคุณมีความรู้ตรงนี้คุณสามารถเอาล้อตัวนี้ไปใส่รถรุ่นนี้อะไรยังไงก็ได้บวกลบได้หมด นะครับ offset คืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายทีนึง offset คือค่ายื่นออกหรือหุบเข้านะครับของล้อเมื่อใส่ลงไปในรถยนต์ นะครับตัวเลขใกล้ศูนย์ล้อยิ่งยืดนะครับตัวเลขไกลศูนย์ออกไปนะครับล้อยิ่งหุบ นะครับยังไงก็บวกลบกับ offset ล้อเดิมของคุณได้ คุณอยากรู้ว่าล้อตัวใหม่ของคุณเนี่ยใส่กับรถคุณ หุบเข้าหรือยื่นออกคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าล้อเดิมที่คุณใส่มัน offset เท่าไหร่ นะครับและก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยคือเอาขอบเท่ากันกว้างเท่ากัน offset ต่างกันบวกลบนั่นแหละล้อคุณก็จะหุบเข้าหรือยืดออกให้เห็นแล้ว นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเราตั้งอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 นะครับหรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ